สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการข้อคิดรอบตัวเข้าใจอย่างเข้าถึง เข้าใจเรื่องราวที่อยู่รอบตัวในทุกมุมรอบด้าน และเข้าถึงหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
โดยทางรายการของเรานะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ ซึ่งท่านก็จะมาถ่ายทอดแง่คิดมุมมองหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาแก่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์
ผมทัศน์จันทระธรรมทัศน์เราทั้งสองคนรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงเรื่องของบุญกุศลนะครับหลายคนโดยเฉพาะคนยุคใหม่อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากมากขึ้นนะครับ
และหลายคนนะคะชอบเชื่อมโยงเรื่องของบุญนะคะกับเรื่องของเงินไว้ด้วยกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การทำบุญนั้นทำได้หลายๆวิธีเลยล่ะค่ะ
ครับเราบางคนก็อาจจะคิดว่าการที่เราอยู่เฉยๆนะครับไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนั้นถือว่าเป็นบุญกุศลไม่จำเป็นต้องเข้าวัดครับ
และในวันนี้นะคะเราจะได้มาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ค่ะ จะได้เข้าใจว่าการละบาปกับการทำบุญนั้นต่างกันอย่างไรค่ะ
เชิญฟังพร้อมๆกันครับ
เชิญค่ะ
บุญฉันก็ไม่ทำ กรรมฉันก็ไม่สร้าง ไม่เดือดร้อนใคร คิดอย่างนี้ดีหรือไม่ ด้วยความเมตตาของพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ เรามาหาคำตอบกันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับบางคนมีแนวคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้ทำบาปกับใครเลยเนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญอย่างนี้ถูกไหมครับ
คือเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ไปทำบาปเช่นไม่ได้ไปผิดศีลไม่ได้ไปยุ่งอบายมุขเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำบาปแต่ถามว่าได้ทำบุญหรือยังก็ยังนะ เหมือนคนที่ไม่ได้ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่ได้เอาเงินไป ผลาญกับเหล้ากับการเที่ยวเตร่เฮฮากับยาเสพติดการพนัน ถามว่านี่คือแสดงว่าเป็นการ หาทรัพย์เข้ามาหรือเปล่า ก็ยัง ไม่ใช้ในทางที่ไม่ควรก็คือไม่ใช้ปิดกั้นทางเสียหายแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นการหาทรัพย์เข้ามาแล้วเหมือนกันเราไม่ได้ทำบาปก็เป็นการทำให้เราหยุดการสร้างบาปเพราะถ้าเกิดทำบาปบาปก็จะมาเกิดขึ้นในใจเป็นสีดำๆทำให้ใจเราเศร้าหมองไปแต่ถ้าเกิดเราทำบุญ บุญก็จะเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่มาหล่อเลี้ยงใจทำให้ใจเราผ่องใส เมื่อเราไม่ทำบาป บาปก็ไม่มา ทำลายสภาพใจเรา แต่ว่าเรายังไม่ได้เติมบุญใจเราเองก็เพียงแต่ว่าไม่ได้ดำมืดไป แต่ก็ยังไม่ใช่ว่าเกิดบุญโดยอัตโนมัติ เป็นคนละส่วนกัน เจริญพร
ค่ะ แล้วถ้าเราไม่เคยทำบุญ ไม่เคยตักบาตร ไม่เคยไหว้พระ แบบนี้เรียกว่าเป็นการทำบาปไหมคะ
ถ้าหากเรายังไม่ได้ทำบุญ แต่เราก็ไม่ได้ไปทำบาปอะไร ก็คือไม่ได้ไปผิดศีล ไม่ได้ไปยุ่งอบายมุขอะไรยังไงนะ ถ้าอย่างนั้นก็ยังไม่ถือเป็นการทำบาป แต่ว่าการทำบุญเนี่ยมีได้หลายอย่างนะ บางคนพูดถึงทำบุญก็จะนึกถึงว่า อ๋อ ไปทอดพระป่า ทอดกฐิน สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร ทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ก็จะนึกถึงเหล่านี้ใช่ไหม จริงๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในหมวดของเรื่องทาน ทางมาแห่งบุญเนี่ย โดยย่อพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้สามคือ ทานศีลภาวนา เราจะไปติดที่ตรงเรื่องการให้ ว่าเป็นการทำบุญ ความจริงรักษาศีลก็เป็นทางมาแห่งบุญนะ เรารักษาศีลเนี่ยก็เกิดบุญเหมือนกัน แล้วก็ แต่ <coughs> รักษาศีลมีสองแบบ รักษาแบบตั้งใจรักษานี่บุญเกิด แต่รักษาเพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจรักษาหรอก แต่ไม่ได้ไปผิดศีล แต่ไม่ได้ตั้งใจรักษา ถ้าอย่างนี้ปุ๊บก็คือยังไม่ทำบาป แต่บุญยังไม่เกิดเนี่ยเหมือนกับว่าถูกจับขังคุกไว้นะสมมุตินะ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสจะไปบี้มดตบยุงอะไรเลย ไม่ได้ไปขโมยของใคร เพราะไปขโมยไม่ได้ ถูกขังขังเดี่ยวอยู่เนี่ย ไม่ได้ไปประพฤติผิดในกามเลย เพราะขังเดี่ยวจะไปประพฤติผิดในกามอะไรใช่ไหม แล้วไม่ได้โกหกใคร เพราะไม่ได้คุยกับใครเลย เหล้าก็ไม่มีให้กินแน่ๆเนี่ย อย่างนี้ถือว่าได้บุญหรือยัง เพราะรักษาศีลไม่ใช่ เพราะเจ้าตัวไม่ได้คิดจะรักษาไง เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ไปทำอะไรผิดศีล ก็ไม่เกิดบาป แต่ยังไม่เกิดบุญ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ตั้งใจจะรักษาศีลในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน บางคนถูกแกล้งจับไปขังคุก แล้วก็ตั้งใจรักษาศีล อันนี้บุญเกิด เพราะงั้นอยู่ที่ใจของเรา หรือการสวดมนต์ทำภาวนาก็เป็นเกิดบุญ แล้วถ้าเกิดขยายให้ละเอียดขึ้นเนี่ย ทางมาแห่งบุญท่านขยายได้ถึงสิบอย่างนะ บุญกิริยาวัตถุสิบ คือนอกจากทานศีลภาวนาที่ว่าแล้วเนี่ย ก็ยังมีเช่นว่าอ่อนน้อมถ่อมตน เช่น กับผู้ใหญ่กับคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนน้อมถ่อมตนให้เกียรติคนอื่นเนี่ย อันนี้ก็เป็นทางมาแห่งบุญนะ สภาวะใจอย่างนั้นเป็นใจที่นุ่มนวล และทำให้บุญไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงใจ หรือว่าเห็นใครเขาทำอะไรอยู่ แล้วไปช่วยเขา ยิ่งเป็นงานที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นงานที่ดีเนี่ย ก็ไปช่วยเขา ไม่มีเงินออกแรงช่วยก็ได้ ก็เป็นบุญเรียกว่าไวยาวัจมัย ขวนขวายในการงานที่ชอบ แต่ถ้าเกิดเขาจะไปปล้นแล้วช่วยเขาปล้นเนี่ย อันนี้ได้บาปนะ <laughs> ต้องเป็นงานที่ดี สิ่งที่ดี แล้วไปช่วยเขาเราก็จะได้บุญ หรือ เรา ไปเล่าธรรมะให้คนอื่นฟัง ถ้าเป็นพระก็เทศน์ เป็นโยมก็ไปฟังธรรมะอะไรมาแล้วเล่าให้คนอื่นเขาฟัง อันนี้ก็เป็นบุญที่เกิดขึ้นจากการแสดงธรรม ผู้ที่ฟัง พระเทศน์หรือฟังคนอื่นเล่าธรรมะให้ฟังก็ได้บุญ คือบุญที่เกิดขึ้นจากการฟังธรรม เรียกว่าธรรมัสวนามัยเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ หรือว่า เราทำบุญอะไรแล้ว แล้วเราก็นึกอุทิศส่วนกุศลให้คนอื่น ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่เป็นต้นนะ บรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณของเรา หรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็เกิดบุญอีกนะ เรียกว่าเป็น ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอุทิศส่วนกุศล งั้นอุทิศส่วนกุศลอย่าไปนึกว่าเราทำบุญแล้วเราอุทิศส่วนกุศลบุญเราก็หมดสิ ไม่หมดนะ เหมือนเราจุดเทียนขึ้นมาเล่มหนึ่งไปจุดต่อเทียนเล่มอื่น เทียนเล่มอื่นก็สว่างด้วย ถามว่าความสว่างในเทียนเล่มเราหมดไหม ไปให้ความสว่างกับเขาแล้วเราก็ไม่สว่างแล้วสิ ไม่ใช่ เราก็สว่างเขาก็สว่างด้วย เขาได้บุญเราก็ได้บุญด้วย นอกจากบุญเก่าไม่หมด บุญใหม่ยังเพิ่มอีก เพราะเกิดจาก ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอุทิศส่วนกุศล นี่ได้บุญเพิ่มทวีคูณขึ้นมาอีก แล้วก็เห็นให้เขาทำดีเราก็ไปอนุโมทนาด้วย อนุโมทนาด้วยนะ ดีจังเลยเนี่ย เราเห็นแล้วเราชื่นชมเขาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้เขามีกำลังใจทำความดีมากขึ้น แล้วใจเราเองก็สว่างไสวนุ่มนวลด้วย บุญก็จะมาหล่อเลี้ยงใจเรา เป็นทางมาแห่งบุญอย่างนึงเรียกว่าอนุโมทนามัย เห็นไหมว่าทางมาแห่งบุญมีเยอะมากเลย หรือการทำความเห็นตัวเองให้ตรง ที่เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม คือทำความเห็นให้ตรง เชื่อว่า บุญกุศลมีจริง นรกสวรรค์มีจริง พ่อแม่มีพระคุณจริง การต้อนรับแขกดีจริง สมณพราหมณ์ก็คือที่หมดกิเลสแล้วมีจริงพระพุทธเจ้าเชื่อพระอรหันต์มีจริง พระพุทธเจ้ามีจริง อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เชื่ออย่างนี้นะ โลกนี้โลกหน้ามีจริงตายแล้วไม่สูญเนี่ย ความเห็นที่ตรงเหล่านี้เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย ก็เป็นทางมาแห่งบุญ เพราะคนที่เชื่ออย่างนี้เนี่ย ใจจะสว่าง เพราะใจสว่างบุญจะไหลมาสู่ หล่อเลี้ยงใจของเรา เพราะฉะนั้นทางมาแห่งบุญมีเยอะมาก คนจนก็ทำบุญได้ คนรวยก็ทำบุญได้ คนมีความรู้มากก็ทำบุญได้ คนมีความรู้น้อยแม้ไม่ได้เรียนหนังสือเลยก็ทำบุญได้ ทุกคนมีโอกาสในการสร้างบุญหมด ขอให้เข้าใจหลักการให้ดีเท่านั้นเอง เจริญพร
ครับบางคนคิดว่าเขาไม่ทำบุญแล้วก็ไม่ทำบาป แล้วก็ไม่เชื่อชีวิตหลังความตาย รวมไปถึงคิดแต่ว่าวันเนี้ยทำให้ดีที่สุดก่อน อย่างนี้ถือว่าเป็นชีวิตที่เสี่ยงไหมครับ
ยังเสี่ยงอยู่ เพราะการที่ไม่เชื่อชีวิตหลังความตายจริงๆก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่งนะ บาปก็เริ่มเกิดแล้ว เริ่มเกิดขึ้นมาในใจแล้วล่ะ แม้ไม่ได้ไปลงมือทำอะไรที่ไม่ดีก็ตามเนี่ย แต่มันก็มีเชื้อบาปเกิดขึ้นในใจจากความเห็นผิดตรงนี้ แต่ก็ยังดี ไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายเข้าก็ยังดีในระดับหนึ่งนะ แต่ว่ายังไม่รอดหรอกนะ ไม่ปลอดภัยหรอก ประเภทที่ว่าวัดก็ไม่เข้า เหล้าก็ไม่กิน บุญก็ไม่ทำ กรรมก็ไม่สร้างเนี่ย นึกว่าจะรอด จริงๆก็ยังไม่รอดหรอก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีจริงๆแล้วล่ะก็ให้ทำสิ่งที่ดีเถิด ถืออย่างนี้ก็แล้วกัน เอาอย่างนี้ดีไหม บอกมนคนบอกจะให้เชื่อยังไง พระพุทธเจ้าท่านสอนแต่เรายังไม่เห็นนี่ แล้วจะไปเชื่อนรกสวรรค์บุญบาปก็ยังไม่เห็นนี่นะ แล้วจะทำไงล่ะ เอาเป็นว่าเราเผื่อเหนียวไว้ก่อนดีไหม เพราะ ถ้าไม่เชื่อตอนเป็นเราจะไปเห็นตอนตาย ตอนยังมีชีวิตอยู่เป็นๆแล้วเราไม่เชื่อนะแต่เราจะไปเห็นตอนตายพอตายปั๊บโอ๊ยตายมีจริงนะบุญบาป ถูกคุมตัวไปโดยนายนิรยาบาล ยมทูตเนี่ยไปเจอ หน้าแท่นบัลลังก์ที่ยมโลกนะพญายมราชพิพากษาเราเลยเนี่ย บัญชีบุญบัญชีบาปกลางดูซิมีอะไรบ้างไปนั่งตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วอยากจะขอร้องขอกลับมาทำบุญใหม่ก่อนแล้วค่อยลงไปตายได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราเชื่อตอนเป็นเรายังมีโอกาสสร้างบุญตอนนี้ แต่เราไม่เชื่อแล้วเราไปเห็นตอนตายมันแก้ตัวไม่ทันแล้วมันจะแย่เอา เชื่อตอนเป็นตอนนี้เนี่ยเรามีโอกาสสร้างบุญ สบายใจไหม สบายใจทำบุญก็สบายใจมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขแล้ว แล้วคนชาติไหนภาษาไหนเขาก็รู้สึกดีต่อให้เขาไม่เชื่อบุญบาปรู้สึกว่าเออเราได้เชื่อเพื่อนมนุษย์เราก็สบายใจนะ มหาเศรษฐีที่เขาไม่รู้เรื่องบุญบาปเนี่ยเขายังตั้งกองทุนเอารายได้ตัวเองทั้งเยอะแยะมาทำเป็นมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยเหลือชาวโลกเพราะทำแล้วสบายใจอ่ะ มีความสุข ความสุขเกิดขึ้นตั้งแต่มีชีวิตอยู่เลย แล้วพอละโลกไปแล้วก็ยิ่งสุขยิ่งขึ้นอีกเพราะบุญตามมาหล่อเลี้ยง ยิ่งทำบุญถูกเนื้อนาบุญเนี่ย กับพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ท่านเป็นเนื้อนาบุญเพราะท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ เพราะอย่างนี้บุญเราเองก็ยิ่งมากทวีคูณขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ยังไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าเราเผื่อเหนียวไว้ก่อนดีกว่า ยังไงยังไงเราจะปลอดภัยเจริญพร
พระอาจารย์ครับคนรุ่นใหม่บางคนมองว่าในการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยเป็นของยากเพราะว่าต้องไปวัดเขาไม่มีเวลาพระอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
แล้วถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตที่ชอบมามีเวลาไหม เออรู้สึกว่าจะพอมีนะ <laughs> หรือว่ามีเกมคอมพิวเตอร์ที่ตัวเองชอบเล่นเนี่ยเอ๊ะรู้สึกจะพอมีเวลา มีเพลงที่ตัวเองชอบฟังรู้สึกจะมีเวลาจริงๆอยู่ที่ว่าเราเห็นความสำคัญของสิ่งนั้นแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มต้นก็เอางี้ง่ายๆก่อนไม่ว่าอยู่บ้านทุกวันเนี่ยเดี๋ยวนี้ออนไลน์มีนี่ใช่ไหมเข้า YouTube ฟังธรรมก็ได้ จะสดจากรายการทีวีเลยก็ได้ดูจากออนไลน์ย้อนหลังก็ได้ หรือว่า นำนั่งสมาธิใน ออนไลน์ก็มีใน YouTube ก็มีนำนั่งสมาธิเยอะแยะเลยเนี่ยเราก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเราเริ่มทำแต่ว่าทำคนเดียวบางทีทำทำแล้วมันไม่ค่อยยั่งยืนไง อยู่คนเดียวกะว่าจะนั่งสักชั่วโมงนั่งสิบนาทีเดี๋ยวลุกไปดูมือถือหน่อยโน่นนี่เข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำเดี๋ยวเลยติดอย่างอื่นแล้วก็เลิกไม่ได้ทำแต่ถ้าเกิดไปวัดนั่งสมาธิด้วยกันหลายๆคนเป็นไง เขานั่งกันชั่วโมงนึงพอผ่านไปสิบห้านาทีลืมตามดูใครๆเขาก็นั่งกันเราก็นั่งด้วย มันมีพลังหมู่ช่วยเสริมพลังเดี่ยวของเราทำให้เราเองสามารถมีกำลังใจในการทำความดีได้ต่อเนื่องมากกว่าเนี่ยก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ก็ค่อยๆเอาหลายๆรูปแบบ ทางไหนดีทั้งนั้นขอให้มีจุดเริ่มต้นนะแต่คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้น เราเกิดมาเป็นชาวพุทธเป็นบุญและเป็นโชคของเราอยู่แล้วเนี่ย ให้ใช้โอกาสนี้ในการทำความดีเถอะตั้งใจศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมด้วย ไม่ต้องรอชาติหน้าผลบุญเกิดอานิสงส์เกิดตั้งแต่ชาตินี้เลย เจริญพร
แล้วแบบนี้เนี่ยความห่างไกลต่อพระพุทธศาสนาของคนรุ่นใหม่จะส่งผลต่อยุคหลังยังไงบ้างคะ
ถ้าเราห่างเหินลูกเราก็จะแย่ แต่คนไหนถ้าเกิดว่าศึกษาธรรมะดีเราก็จะมีหลักในการดำเนินชีวิตของเรา แล้วก็มีหลักธรรมในการสอนลูกได้ แนะนำลูกได้ลูกเห็นพ่อแม่ทำดีลูกก็จะเห็นแล้วก็ทำตามอย่าง ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยชวนลูกทุจ้าทุจ้าอย่างนี้นะเห็นพระในสอนเราต้องทำอย่างนี้นะเอานะโมตัสสะสอนไหว้พระสิ่งเหล่านี้จะซึมในใจเด็กซึมลึกเลย แล้วก็จะเป็นเกาะแก้วคุ้มครองภัยลูกของเราให้เขาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง ถ้าไปรอวัยรุ่นแล้วสอนบางทีเขาไม่เชื่อตอนเล็กๆปลูกฝังไปแล้วเด็กทำแบบเป็นธรรมชาติเลยเนี่ยงั้นได้จะได้ทั้งตัวเราทั้งครอบครัวคนใกล้ชิดทั้งหมดด้วย เราดูตัวอย่าง ที่เกิดขึ้นจริงในครั้งพุทธกาล คือในครั้งพุทธกาลที่เมืองสาวัตถี มีเศรษฐีใหญ่คนหนึ่งชื่ออานันทเศรษฐี บุญเก่าส่งรวย แต่ว่า จับมุมคิดผิดรวยแล้วขี้เหนียว ไม่ใช่ขี้เหนียวธรรมดาขี้เหนียวแบบสุดๆเลยนะ มีลูกสอนลูกว่าไงรู้ไหมมีหลานสอนหลานบอกว่า ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย สมบัติเนี่ยนะหามาได้ด้วยยาก ลูกจงอย่าให้ใครแม้แต่บาทเดียว อย่าไปคิดว่าเรามีทรัพย์เยอะให้ไปนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่า ดูอย่างน้ำหยอดตาเนี่ยยาหยอดตาหยอดทีละนิดทีละนิดทีละหยดเนี่ยมันยังหมด หมดขวดหมดกระปุกได้ ทรัพย์แม้เยอะถ้าให้เขาไปเรื่อยๆเงินเราก็น้อยลงสิ วันใดวันหนึ่งอาจจะหมดได้ลูกจงอย่าให้ใครเลยแม้แต่บาทเดียว แต่จงหาทางทำงานหาเงินมาเพิ่มให้มันมากขึ้นมากขึ้นเห็นตัวเลขใน statement ถ้าเป็นปัจจุบันนะสมัยก่อนคือเห็นเงินทองตัวเองกองอยู่เยอะๆเยอะๆขึ้นแล้วก็จะได้สบายใจ เหมือนจอมปลวกค่อยๆสร้างทีละนิดทีละนิดก็ยังเป็นจอมปลวกใหญ่ได้เนี่ยเราสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวหน่อยเราก็รวยมากขึ้นมากขึ้นได้ แม้รวยแล้วก็ยังคิดอย่างนี้ทรัพย์ที่มีอยู่กินใช้ไปอีกร้อยชาติก็ไม่หมดแต่จงอย่าให้ใคร แล้วก็สมัยก่อนไม่มีแบงก์ไงไม่มีธนาคาร ก็เอาเงินทองเนี่ย แอบไปขุดหลุมฝังไว้ส่วนหนึ่ง ไม่บอกใครนะลูกยังไม่ให้รู้กลัวลูกมาแอบขุด กะว่าถึงคราวตัวเองป่วยหนักจะตายแล้วค่อยบอกลูกตอนนั้น ปรากฏว่าตายปุบปับไม่ทันบอกเลยไม่มีใครรู้แต่ทรัพย์ที่มีอยู่ก็ยังเยอะแยะนะ ลูกก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเศรษฐีประจำเมืองต่อเพราะเศรษฐีสมัยก่อนมันเหมือนคล้ายๆรัฐมนตรีคลังประจำเมืองด้วยเนี่ยแต่มีหลายคนได้นะ ที่ต้องมีการแต่งตั้งจากพระราชาไม่ใช่แค่รวยอย่างเดียวต้องมีการแต่งตั้งมีเรียกว่าตาตั้งอะไรต่างๆด้วย อนันทเศรษฐีเนี่ย ก็ไม่ได้ทำบาปอะไรนะ เป็นคนที่ไม่ได้ไปกินเหล้าเมายาไม่ได้ไปเบียดเบียนฆ่าทำร้ายใครแต่ขี้เหนียวสุดๆเท่านั้นเอง งั้นพอตายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีบาปที่จะดึงขนาดไปเกิดในนรก ก็กลับมาเกิดเป็นคนอีก แต่ไปเกิดในไหนรู้ไหม เกิดในท้องของหญิงขอทาน วิบากกรรมที่ขี้เหนียวส่งผลเลย คนที่ขี้เหนียวคือคนที่ผลักทรัพย์ออกจากตัว แต่คนที่มีน้ำใจรู้จักให้คือการดึงดูดทรัพย์เข้ามาหาตัว ใจของผู้ที่ให้เนี่ยจะมีอานุภาพดึงดูดทรัพย์แต่คนที่ขี้เหนียวจะผลักทรัพย์ออกไป จากเศรษฐีใหญ่ประจำเมืองตายปั๊บเนี่ยไปเกิดในท้องของหญิงขอทาน เขาจะมีเป็นหมู่บ้านขอทานอยู่นะอยู่ที่แถบประตูเมือง แล้วพอตั้งท้องปั๊บปรากฏว่า ผลวิบากกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่เฉพาะตัวเองถึงแม่ด้วยเพราะที่ไปเกิดในท้องแม่นี่แม่นี้ก็มีเชื้อไงพอลูกมาถึงปั๊บเนี่ยมันส่งกัน ที่เขาเรียกว่าการกินีเคยได้ยินไหม ปุ๊บเนี่ย แม่ไปขอทานขอไม่ได้เลยแล้วไม่เฉพาะแม่นะทั้งหมู่บ้านเคยขอทานได้เท่าไหร่ลดวูบเลย ทุกคนบอกเอ๊ะมันผิดสังเกตเราเคยขอได้วันละร้อยทำไมตอนนี้เหลือแค่วันหนึ่งห้าบาทเนี่ย นี่เป็นการเปรียบเทียบนะก็คือมันลดวูบไปอย่างผิดสังเกตเลย เขาก็สงสัยเขามีวิธีการเช็คยังไงรู้ไหม สงสัยมันต้องมีคนการกินีเกิดขึ้นในหมู่พวกเราแน่ ก็เอา ชุมชนขอทานพันคนแบ่ง ฝั่งละห้าร้อยแยกกันอยู่ ทดลองดูซิพอแยกกันอยู่ปั๊บฝั่งห้าร้อยที่หญิง ที่มีอนันทเศรษฐีไปอยู่ในท้องนี่นะฝั่งนี้ขอไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งกลับสู่สภาพเดิม ก็แสดงกลุ่มนี้ไม่มีคนที่มีปัญหาอยู่ในกลุ่มนี้เขาก็แบ่งไปถึงสองร้อยห้าสิบ ค่อยๆแบ่ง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 สุดท้ายเจอแล้วว่าหญิงคนนี้แหละเป็นการกินี อยู่เข้ากลุ่มกับพวกทุกคนเดือดร้อนหมดพอแยกออกไปที่เหลือปกติเขาเลยไล่ออกจากกลุ่มไม่ให้อยู่ <laughs> ก็ต้องระเหเร่ร่อนไป แล้วก็จนกระทั่งคลอดลูกพอคลอดออกมาปั๊บเนี่ย เจ้าหนูน้อยอนันทเศรษฐีหน้าตาเป็นไงรู้ไหม ทั้งจมูกทั้งปากทั้งตาเนี่ยมันบิดเบี้ยวหมดเพราะความคิดมันเพี้ยนไง อัปลักษณ์จนบอกหน้าตาเหมือนปีศาจคลุกฝุ่น หน้าตาอัปลักษณ์แบบปีศาจนี่ก็น่าเกลียดน่ากลัวแล้วนะแต่นี่ยังเป็นปีศาจคลุกฝุ่นน่ะเราลองแบบคนหน้าตาน่าเกลียดแล้วก็เอาน้ำโคลนสาดใส่หน้าแล้วก็ไปคลุกกับฝุ่นเป็นไงคือดูไม่ได้เลยแบบสุดๆเลยเนี่ย แล้วแม่ก็ลำบากมากอุ้มลูกไปนะขออะไรก็เรียกว่า แทบจะไม่ได้เลยต้องไปคุ้ยเขี่ยเศษอาหารมาแค่พอยาไส้ให้ยังชีวิตอยู่ได้ไม่ตายเท่านั้นเอง พอลูกคลอดแล้วนะวันไหนอุ้มลูกกระเตงไปด้วยขอไม่ได้ วันไหนทิ้งลูกไว้ที่บ้านแล้วตัวเองไปขอพอได้บ้าง ก็ยังไงความรักของแม่ที่มีต่อลูกก็มีอยู่ก็ยังพยายามพยายามเลี้ยงมา จนลูกพอสักห้าขวบเงี้ยเดินได้เหินคล่องปุ๊บเนี่ยบอกลูกเอ๋ย แม่เลี้ยงเจ้ามานี่ก็สุดๆเลยนะไม่เคยลำบากอย่างนี้ลำบากสุดๆตอนนี้เจ้าพอเดินได้ช่วยตัวเองได้บ้างแล้วนะอ่ะเอากระเบื้องแตกไปอันนึง ไปขอทานเองก็แล้วกันแม่ไม่ไหวแล้ว เจ้าหนูน้อยอนันทเศรษฐีเนี่ยก็ต้องถือกระเบื้องเนี่ยแล้วก็ไปขออาหาร เขา ไม่ค่อยจะได้ที่ต้องไปคุ้ยกองขยะหาเศษอาหารแย่งกับสุนัขเลยเนี่ยเพื่อให้ชีวิตรอดเท่านั้นเอง วันหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้านตัวเอง คฤหาสน์ใหญ่โตเนี่ยปราสาทใหญ่โตเนี่ยจำได้บ้านเรา จำได้นี่คือบ้านเราเดินเข้าไปในบ้านเลย ลูกของลูกชายก็คือหลานเนี่ยเห็นเข้ายังเด็กเนี่ยตกใจ กลัวหน้าตาเหมือนปีศาจคุกฝุ่นนี่ใช่ไหมร้องไห้กลัวคนรับใช้เลยตะบองไล่ตีออกมา ไล่มา พระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จผ่านตรงนั้นพอดีพอเห็นเหตุการณ์พระองค์ก็แย้มพระโอษฐ์นิดนึงพอแย้มพระโอษฐ์แสงจะมากระทบพระเขี้ยวแก้วพระองค์สว่างวาบมาพระอานนท์เดินเยื้องอยู่ข้างหลังพอเห็นแสงสว่างวาบพระพุทธเจ้าแย้มพระโอษฐ์ปั๊บรู้ว่าต้องมีเหตุเกิดขึ้น พระอานนท์ก็กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่ามีเหตุประการใดหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าบอกอานนท์เธอเห็นเด็ก น้อยคนนั้นไหมที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเนี่ยท่านบอกเห็นพระเจ้าค่ะ เด็กคนนั้นคือ อานันทเศรษฐี พ่อของเศรษฐีเจ้าของบ้านหลังนี้ในปัจจุบัน พระอานนท์ก็เลยไปบอก ให้ทางเจ้าของบ้านหลังนั้นรู้ว่านี่คืออานันทเศรษฐีพ่อของท่านนะ เศรษฐีนั้นไม่เชื่อ เฮ้ย เด็กน้อยหน้าตาอย่างกับปีศาจคุกฝุ่นนี่เหรอเป็นพ่อเราไม่เชื่อ มากราบทูลถามพระพุทธเจ้าแต่ก็เคารพพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าบอกว่าใช่ นี้คือ อานันทเศรษฐีพ่อของเธอ แล้วจะมีอะไรพิสูจน์ บอกเด็กนี้รู้ว่าขุมทรัพย์ฝังอยู่ที่ไหน แล้วให้เด็กพาไปชี้ว่าฝังขุมทรัพย์ไว้ที่ไหนไปชี้ปั๊บขุดแล้วเจอจริงๆด้วยอยู่ตรงนั้นน่ะก็เลยยอมเชื่อว่านี่คือพ่อเราจริงๆโอ้โหมันน่าเกลียดมันอัปลักษณ์ขนาดนี้นะแล้วก็มาเป็นขอทานอย่างเงี้ยแต่ก็ พุทธเจ้าตรัสแล้วก็ชี้แล้วเจอขุมทรัพย์จริงๆก็ต้องเชื่อแล้วเนี่ย ก็เลยดูแลปฏิบัติเจ้าเด็กนั้นเนี่ยพอให้ได้รับความสุขมาพอประมาณ ด้วยพุทธบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่งั้นแล้วก็จากเศรษฐีใหญ่ รวยมีเงินมีทองเยอะแยะดู statement ดูแล้วชื่นใจเรามีเงินนะตายปั๊บเป็นไงไปเข้าท้องหญิงขอทานเลยแล้วเป็นอย่างเงี้ยคุ้มไหม
อืมไม่คุ้ม
คุ้มเลยค่ะ
ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มีทรัพย์แล้วต้องรู้จักเปลี่ยนทรัพย์นั้นให้เป็นบุญ เพราะทุกอย่างที่เราหาได้นะไม่เฉพาะเงินทองหรอก ชื่อเสียงเกียรติยศ ตำแหน่งใหญ่โตเท่าไหร่เป็นอธิบดีปลัดกระทรวงรัฐมนตรีนายกประธานาธิบดีเนี่ยตายแล้วเอาติดตัวไปได้ไหม ไม่ได้ ดารานักร้องชื่อเสียงโด่งดังมีแฟนคลับเยอะตายแล้ว หอบสิ่งนั้นไปได้ไหม ไม่ได้ ทั้งเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศทุกสิ่งทุกอย่างจะกองอยู่บนโลกนี้ทั้งสิ้น มีอย่างเดียวที่จะติดตัวเราไปก็คือบุญหรือบาปที่เราทำไว้เท่านั้นเอง ถ้าใครฉลาด มีชีวิตอยู่ก็ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลบาปกรรมไม่ทำหลีกเลี่ยง บุญก็จะหล่อเลี้ยงให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดี บุญที่เราทำมานี่แหละจะเป็นเสบียงในการเดินทางไกลในวัฏฏะสงสาร นี้คือความจริงของโลกและชีวิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไปตรัสรู้ธรรมและมาสอนเรา งั้นเราเองอย่าดูเบาเลย บาปกรรมแม้เพียงเล็กน้อยอย่าทำแต่บุญกุศลทั้งหลายตั้งใจทำเถิดแม้เรายังไม่เห็นยังไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเป็นว่าให้ทำความดีเผื่อเหนียวไว้ก่อน เจริญพร
วันนี้ได้รับข้อคิดและก็ธรรมะดีๆจากพระอาจารย์กราบขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบคุณครับ
เจริญพร
สำหรับแง่คิดจากพระอาจารย์ในวันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของการทำบาปและการทำบุญ การที่เราไม่ได้ทำบาปอะไรก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้บุญนะครับ ซึ่งหลักธรรมข้อนี้มีอธิบายไว้ชัดเจนทีเดียวครับ
ค่ะ แล้วก็ในการทำบุญนะคะ สามารถทำได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นอย่างง่ายๆ อย่างเช่นการดูรายการข้อคิดรอบตัวนะคะ ก็เป็นทางมาแห่งบุญอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการของเราได้นะครับ รวมไปถึงชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ครับ
ค่ะ และนี่คือรายการข้อคิดรอบตัวสำหรับวันนี้ค่ะ เราสองคนแล้วก็ทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ